มื้อนี้ก็มากันหลายคนนะพี่น้อง เขาเจ้าพากันไปก่อนแล้วพี่น้อง ก็ผมมานำก้นทีหลังหมู่พี่น้อง ก็เลยว่าค่อยไปในเฮาเนาะครับผม นี่เฮาก็ค่อยหาไปพี่น้อง โอ้ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ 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 เน่า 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 หมดอายุ พลาด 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 โอ้ ดอกนี่แหมพี่น้อง เถอเลออยู่พี่น้อง <laughs> มดตอมวึ่นวึ่นอยู่ เอิ้นแมงครับผม ใหญ่คักใหญ่แน่ มันเฒ่าไป <laughs> เฒ่าหรือบ่เฒ่าพี่น้อง กินได้บ่ โอ้ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ขอซะ หยุมกินอยู่พุ้นล่ะ เอ้ย กิ้งกือพี่น้อง กิ้งกือ โอ้ พุ้น ขอซะ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มันเข้ามากิน คนกินได้พี่น้อง แมงกินได้ คนกินได้ครับผม จัดไปพี่น้อง ดอกงามๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ พุ้น แต้มใหญ่ๆ เลยพี่ แต้มนี่พี่น้อง ครับผม จัดไป เขาว่าเห็ดบ่ออก เบิ่งพี่น้อง มันออกคือบ่ออก <laughs> เขาว่ามันบ่ออก <laughs> เขาว่านะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่ง เอ้ย พี่น้อง เจอได้ลักษณะนี้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ เบิ่งพี่น้อง เอ้ย จับพี่น้อง จัดไปพี่น้อง นี่เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงดอกนี่ นี่หามาแต่โดน หัวแต่พ้อเห็ดแดงพี่น้อง นอกนั้นมีแต่เห็ดไข่เบิดเลย ครับผม น้ำพริกก็หมดเท่านั้นเลยพี่น้อง เห็ดไข่อะ เอาไปตำแจ่วตำหยังพี่น้อง อันนี้เห็ดแดง เห็ดหน้ามุมหน้าแดง อะไรอะ จัดไป ดอกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ครับผม แต้มงามๆ เลย โอ้ หมานคือกัน หมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เป็นไดพี่น้อง หาเห็ดเฮา เดือนมีนาคมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเดือน ต้นเดือน ครับผม มันๆ พี่น้อง เขาเจ้าพากันไปไสบุ หาบ่เห็นสนเลย <laughs> โอ้ บ่เห็นสนเห็นเงียนเลยพี่น้อง ไปไวคัก เดี๋ยวพุ้นละ สรุป รอสรุปนำกันพุ้นละว่าเขาเจ้าสิได้หน่อยได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ดอกใหญ่เพอเวอร์เพเวแล้วเฮาก็เก็บนำก้นเขาเจ้าไปครับผม โอ้ย เห็ดมันปูดอกนี่แหมพี่น้อง นี่แหม โอ้ย บ่เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง เห็ดมันปู กินได้คือกันกับบ้านเฮาล่ะ เห็ดมันปูก็ได้ <laughs> ดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก งามๆ เลยพี่น้อง เห็ดมันปู จัดไป พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ออกเป็นแปนเลยพี่น้อง เฮ้ย ดอกนี่ นี่ครับ ออกเป็นแปนเลยพี่น้อง ออกแปนๆ เลยนะ เว้าแบบแปนๆ เนี่ย งามๆ เลยพี่น้อง เป็นได้หักเคิ่งเลย <laughs> หนึ่งแต้มงามๆ ใจเย็นๆ พี่น้อง เฮาเอาดอกงามๆ เลยพี่น้องเนาะ ครับผม ดอกงามๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ เฮาไปซ่าๆ นี่ละ ขอออกเนี่ย หลายคัก มดแมงก็ได้ ขอแบ่งกันไปกินเท่าละ เอ้า งามๆ พ้อแล้ว ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ดอกงามๆ โอ้โห เนี่ย เห็นบ่ ดอกจุ๋มๆ จีๆ เลยพี่น้อง จัดไป เอ้ย เอ้ย อึ๊บ เอ้ย เอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง เนี่ย งามๆ เลยพี่น้อง ผมว่าผมหาตั้งแต่เนินนี่ก็พอแล้วพี่น้อง นี่ คิดว่าจั่งซั้นเด้ นี่ก็ได้หลายแล้วพี่น้อง ทันได้สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่นะครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ก่อนครับผม ดอกนี่มันเป็นไดดอกนี่ เปื่อยบ่ โอ้ย มันเฒ่าเลยพี่น้อง เปื่อย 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 เอาไว้เฮ็ดแนวมันเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าน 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 พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว นี่เนี่ย โอ้ย อันนี้เน่าแล้วพี่น้องนี่ เน่าแล้ว แต่ว่าดอกนี้ยังใส่ได้อยู่ นี่ครับ นี่ดอกนี่ ดอกเหนือมันนี่ เกิดเป็นจุ่มเลยพี่น้อง เอ้ย งามๆ เลยครับผม จัดไป นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ใกล้กัน <laughs> จัดไปกัน ดอกนี้ก็งามๆ แต่ว่าแมงกินนะพี่น้อง ออกคือบ่ออกพี่น้อง เบิ่งเอาเห็ดนะพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ ฝนตกแค่คืนสองคืนนี่พี่น้องมันออกนี่ เพราะว่าอากาศมันร้อนครับ มันอ้าวอ้าวพี่น้อง หนาวอยู่แต่มันอ้าวพี่น้องนี่ งามๆ พี่น้อง จัดไปแต้มงามๆ ให้เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง มันบ่แม่นเห็ดหน้าแตกที่ว่ากินได้เด้พี่น้องนี่ อันนี้ กินบ่ได้เด้พี่น้อง เห็ดหน้าแตกแนวนี้ มันเบื่อพี่น้องนี่ คนละเห็ดเด้พี่น้อง นี่ สีออกแดงๆ สิ กินบ่ได้เด้พี่น้อง คนละแตกเด้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดหน้าแตกที่เขาขายในห้างครับ เป็นที่เห็ดเบื่อพี่น้อง มันสิออกแดงๆ สิ เห็นบ่ แต่ว่าฮอยมีแมงมีหยังกินอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เคยมีผู้ใดกล้ากินเด้พี่น้องนี่ อย่าเก็บไปเด้อพี่น้อง อันตราย ผ่านไปก่อน ดอกงามๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดออกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ โอ้ย มันมีอันนี้พี่น้อง ไอ้แมงอันกิ้งกือพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เลยครับ เอ้ กะ เนี่ย แก๊กเลย งามๆ เลยพี่น้องนี่ จัดไปหนึ่งแต้มพี่น้อง หาลางเทื่อมันก็ออกนำป่าหญ้าจั่งซี้ก็มีเด้พี่น้องนี่ หญ้าเขียวๆ นี่ มีกันเห็ดครับ แต่ว่าค่อยหาไป ใจเย็นๆ นะพี่น้องเนาะ เป็นได ได้บ่ หมานบ่ โอ้ หมานอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็หมานคือกันละ <laughs> หมานไผหมานมันนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ทันได้ไปเช็คเห็ดนำเขาเจ้าอยู่ว่าได้หน่อยได้หลายครับ แต่ว่าหาไปเรื่อยๆ ก่อนครับผม โอ้ เห็ดมันออกหลายพี่น้อง บ่เอานี่แหม โอ้ งึดหลาย เบิ่ง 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 นี่ของพ่อใหญ่หยัดเรา ดู นี่ถุง โอ้ พุ้น ได้เห็ดเผิ้งพร้อม ป๊าด เห็ดเผิ้งก็ออกวะ อย่าเตะถิ่ม ห้วย คันอันใดบ่เอา เบิ่งดอกใหญ่บ่เอา ป๊าด ดอกงึดหลายพี่น้อง เบิ่ง นี่แหม ดอกใหญ่ๆ แหม โอ้ย มันกินได้พี่น้อง นี่ ดอกงามๆ แหม พุ้นครับ โอ้ย เห็ด อันนี้ของผมเด้นี่ นั่นของเขาเจ้า โอ้ย พุ้น มันดอกงามๆ ไม่เตะถิ่มยังไง เอาได้เบิดแล้วนี่ โอ้ย เห็ดงามๆ เอาหงายถิ่มเบิดเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย เราว่ามันเฒ่าว่าซั่น มันสิเฒ่ามาแต่ไส เห็ดงามๆ เนาะ ไปป่นไปซุปแหม โอ้ย ไปไปไป หากันต่อ เห็ดงามๆ บ่เอา เตะถิ่มปะนะ <laughs> ว่าแต่เห็ดนี่แหละพี่น้อง <laughs> เห็ดออกหลายบ่อยากเอา โอ้ นี่ เจออีกแล้วพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้องนี่ ดอกงามๆ เลย ไปอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง จัดไป นี่ล่ะคนเฮาพี่น้อง บ่คือกันเนาะ เพิ่นว่ามันเฒ่าพะนะ มันสิเฒ่ามาแต่ไส เห็ดแหม ดอกงามๆ แหม เตะถิ่ม เตะถิ่มพะนะ เจ้าสิเอาใส่มาแกงซั่นเด้ คันบ่มีดอกใหญ่ๆ มันน่ะ โอ้ย เห็ดกำลังออก เตะถิ่มพะนะ <laughs> แล้วแต่เด้อนี่เด้อ <laughs> แต่ว่าอันทางอื่นมันก็บ่ออกคือหม่องนี้พี่น้อง หม่องนี้เห็ดมันออก ป่านี่นะพี่น้องเนาะ หาเทิงเนินเทิงจ่ายไปจั่งซี้พี่น้อง เห็ดมันออก จ่ายนี่แหละพี่น้องนี่ ครับ บ่ทันได้พอเด้นี่ ว่าสิเอาหลายๆ กว่านี้ครับผม ไป จัดไปต่อ เนี่ย ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่เนี่ย ตั้งเทอเลยนี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้ โอ้ย กินแซ่บคือหยังนี่ เฮ็ดน้ำพริก แกงกะแซ่บ ซุปกะแซ่บพี่น้อง อย่าไปหาเอาถิ่มเด้อ ดอกใหญ่ๆ งามๆ จั่งซี้แหมพี่น้องนี่ มีผมเอาเบิดเลยเด้นี่ มันบ่ได้เฒ่าได้แก่เด้พี่น้องนี่ เบิ่ง ครับผม แซ่บ กินหมดแอดแลดละ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ตุ่มๆ งามๆ เลยพี่น้อง เห็นไหม นี่ มันบ่ออก มันบ่เย็น นี่ เห็นบ่พี่น้อง ออก โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้องนี่ ออกอยู่ใต้กอไม้ เอ้ย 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 เนี่ย โอ้ ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง งามๆ เลย จัดไป หนึ่งดอกใหญ่ๆ งามๆ มากับพ่อใหญ่ มาหลายคนอยู่ แยกกันไป เจ้าว่าเจ้าหาเห็ดเป็นบ่พ่อใหญ่ เจ้าคือเตะเห็ดถิ่ม <laughs> มาหาเห็ดก็ได้บอกกันเอาเด้เดี๋ยวนี้ เห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ก็ได้ นี่ เบิ่งยังดอกงามๆ พี่น้อง <laughs> จัดไป พ้ออีกแล้ว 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 มาหาเห็ดกะจ่มนี่กันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เตะเห็ดถิ่มเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้หนึ่งว่าหมาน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  ผู้หนึ่งว่ากินบ่ได้วะนะ <laughs> เอาไปกินเนี่ย ทั้งป่น ทั้งแกง ทั้งซุป มึงก็เกลี้ยงถ้วยซะเนี่ย <laughs> จัดไป ห่วย หาไปหามา บ่แม่นสิเต็มถุงอีหลีบ่พี่น้องนี่ ถุงใหญ่ๆ นี่แหม ถุงพายนี่แหม โอ้ เต็มถุงนี่ได้สองอัน สองถุงขาวๆ ใหญ่ๆ อยู่นี่พี่น้องนี่ สามคาบหมดแล้วนี่ แต่ว่าของเขาเจ้าได้ฮอดเห็ดเผิ้งครับ หากันต่อไปพี่น้อง บ่ทันพ้อเด้นี่ อยากพ้อเด้ อันเตะถิ่มซั่นดอกว่า <laughs> จ่มอยู่ผู้เดียวเนี่ย <laughs> โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ น่ะ มักคักยังวะ เบิ่งฮอยเขาเจ้าเหยียบพี่น้อง โอ้ย ดีโตนเห็ดเด้ เหยียบเห็ดถิ่ม เนี่ย แต่ว่ามันแก่แล้วพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดเสี้ยเฮ็ดแนวมันครับผม ไปกันต่อ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ออกลี้อยู่เหง้าไม้ <laughs> เอ้ย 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 เอามันอยู่ข้างในมันพี่น้อง หมุนเข้าไปเอา ดอกงามๆ เลยพี่น้อง เนี่ย หมุนเข้าไปเอาเลย เอ้ย อึ๊บ เอ้ย เนี่ย ดังคึกคึกคึกเลยพี่น้อง เนี่ย ดอกงามๆ จัดไป ดอกนี่ไหมพี่น้อง อิหยังกินมันบุแล้วนี่ เป็นลักษณะนี้พี่น้อง จ่งไว้เฮ็ดแนว คันซั่นครับ จ่งไว้เฮ็ดอาหารเต่ากระต่ายไปเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง สองดอกนี่ไหม ออกเฮียงกันใส่ลายเลยพี่น้อง บ่ งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ ที่เก็บซุมื้อนี่ มื้อนี้ก็มีแต่เห็ดไข่เลยพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดแดงเป็นส่วนหน่อย เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดเผิ้ง แล้วพ่อใหญ่เราก็ได้เห็ดเผิ้งอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากผมได้เห็ดไข่กับเห็ดแดงพี่น้อง เห็นบ่ งามๆ เลย โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง หนึ่งดอกงามๆ เลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อุ๊ย ดังคึกเลยพี่น้อง ว้า ควักควักเลย อู้ มันอวบเลยพี่น้อง จัดไป จัดไปพี่น้อง เบิ่งครับ มาสรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง มีแต่เห็ดตะไคร้ เห็ดแดง มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง เห็ดตะไคร้ เห็ดแดง เห็ดอันนี้ เห็ดมันปูพี่น้อง เบิ่ง พอเต็มถุงเลยเด้นี่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมานนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาหาอยู่หากินกับหมานพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามรับชมพี่น้องเนาะ นี่ก็ต้นเดือนมีนาคมนะครับ ฝนมันตกมื้อวานนี่ครับ วานมื้อก่อนสองมื้อนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบรรยากาศส่งท้ายพี่น้องเฮานะครับ ก่อนที่ว่าเฮาสิจบคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งป่าเห็ดครับ ฝนมันตกใหม่ๆ นะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ออกดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง ถึงกันใจให้คน <laughs> มาหาเห็ดเตะเห็ดถิ่ม <laughs> ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ